สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเองวันนี้จะมาเล่นเกม Genshin Impact Part 2 กันเลยดีกว่าเนาะหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานเนาะโอเคมาเลยกันเลยดีกว่าเนาะ Genshin Impact Part 2 เป็นไงบ้าง อ่ะ ใน part ที่แล้วเนี่ยเราได้ เอมเบอร์ คุยกับสาวผู้บอบบาง โอเคคุยกันแล้วกันเนาะ ขอเทพแห่งลมจงสถิตอยู่กับเธอนะ คุณคนแปลกหน้า ฉันคือหน่วยลาดตระเวนของกองอัศวินมีนามว่าเอมเบอร์ เธอไม่ใช่คนมอนสเตสใช่ไหม ถ้างั้นรบกวนแสดงบัตรประจำตัวของตัวเองหน่อย ไพมันพูดนะผมนะแต่ ผมเรียกน้องว่า มิโนะนะผมนะโอเค อันนี้แล้วแต่นะเป็น แล้วแต่คุณผู้ชมจะเรียกนะจริงๆน้องเขาชื่อไพมอนผมเรียกมิโนะนะผมนะอันนี้แต่ ผมจะเรียกเลยนะว่าจะเรียกมิโนะจะเรียกไพมอนก็แล้วแต่เลยแต่ผมเรียกมิโนะแล้วกันนะเพราะไม่รู้ว่าหัวมันคิดได้นะผมนะโอเค ใจเย็นก่อนพวกเราไม่ใช่คนน่าสงสัยหรอกนะ พวกน่าสงสัยพูดอย่างนี้แหละทุกคนนะเอมเบอร์พูดนะผมนะ มี choice ว่าสวัสดีฉันชื่อ God of the Chaos ฟังชื่อดูแล้วไม่น่าใช่คนที่นี่เอา แล้วยังเจ้าตัวมา คอส นี้มันคือตัวอะไรนะเพื่อฉันเองเป็นอาหารฉุกเฉินไม่ใช่น้องมิโนะไม่ใช่ อ๋อแม้ว่าจะเพิ่งรู้จักกันได้แค่2 เดือนอ่ะ ไม่เราเพิ่งรู้จักกันได้แค่2 วันเอง <laughs> โอเค ใช่นะผมนะน้องมิโนะพูดนะผมนะ แต่กลายเป็นเพื่อนรักกันแล้วแหละ แต่ก็กลายเป็นเพื่อนรักกันแล้วแหละเอ้า สรุปก็คือเป็นนักเดินทางใช่ไหมเบอร์พูดนะผม เร็วๆนี้ มีมังกรยักษ์ออกมาป่วนเปี้ยนแถวมอนสเตสผมอ่านไม่ค่อยออกเหมือนกันอ่ะ ถ้าเธอเข้าไปในเมืองโดยเร็วน่าจะดีที่สุดนะ เบอร์พูดนะผม เออที่นี่อยู่ไม่ไกลจาก ผมอ่านไม่ออกผมเรียกว่าเมืองเอแล้วกันเนาะผมอ่านไม่ออก เมืองเอนะผมนะจากเมืองเอให้อัศวินอย่างฉันไปส่งพวกเธอดีกว่าเอเบอร์พูดนะผมเหมือนเดิม เอ๊ะเธอออกจากเมืองมาไม่มีหน้าที่อื่นต้องทำเหรอมีโนพูดนะผมนะ มีสิแต่วางใจเถอะฉันทำหน้าที่ระหว่างที่ส่งเธอกลับไปอย่างปลอดภัยพร้อมกันได้เบอร์พูดนะผม นอกจากนี้ฉันก็ยังสามารถปล่อยคนน่าสงสัยไปได้ เอมเบอร์พูดนะผมนะเราตอบคำว่าอะไรดี ดูแล้วเธอยังไม่เชื่อฉันเท่าไหร่นะ การพูดแบบนี้กับแขกดูไม่สุภาพเลยอันนี้แล้วกันเนาะ อ่ะล่วงเกินไปหน่อยอัศวินที่ดีไม่ควรพูดอย่างนี้เลยเอมเบอร์พูดนะผมนะแบบรู้สึกผิด จะต้องขอโทษพวกเธอด้วยนะคุณนักแสดงแปลกหน้าผู้น่านับถือเอ้า ไอเบอร์พูดนะผม นั่นดูผืนใจมากเลยนะ มิโนะพูดหรือไพมอนนะผม เธอไม่พอใจการใช้ภาษาที่คู่มือแนะนำการเป็นอัศวิน บอกไว้งั้นเหรอ เอมเบอร์พูดเหมือนเดิมนะผมโอเคจบ mission แล้วจุ้ยไม่จบ mission จบได้เรื่องแล้วโอเค ได้รับตัวละครใหม่เอมเบอร์4ดาว What โอเคอ๋อสามารถเลือกตัวละครได้สามารถคุณสามารถเล่นตัวละครได้อีกเนาะ ในฐานะที่เอมเบอร์เป็นผู้ใช้ธนูจึงถนัดการโจมตีตัวระยะไกลแต่ที่รูปของเธอเพื่อสลับเป็นเอมเบอร์ แต่ก็สู้โหมดเล็ง โอ้สุดยอดไปเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตโอเค ดูกันเลยดีกว่าเนาะโอเคแล้วก็สามารถจะยิงได้อ๋อ แต่ผมยิงเพื่อยิง อ๋อ ผมพยายามตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะ ปุ่มบังคับใช่ป่ะหรือเปล่าการควบคุม การไว้กล้องนะผม สักสี่แล้วกันนะ มีกล่องดรอปด้วย นักแสดงผู้ที่ไม่รู้จากเมืองที่อะไรเมืองเองามพูดไปด้วยคอมมอนเชส อะไรวะ เมนูตัวละคร เอมเบอร์นะผมนะเลเวล1เนาะ โอเคขออนุญาตเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ ไม่คือจริงเราควรเล่นเป็นตัวเอมเบอร์เว้ยเพราะมันพูดอยู่ เมนูตัวละคร ไอ้กดคลิกที่อ๋อเลือกตัวละครเลือกอาวุธ เปลี่ยน ใหม่ เปลี่ยนมันอันนี้มันสอนนะ ข้อมูลเฉพาะก็มีนะพวกแบบเรื่องอะไรประมาณนั้น เดินทางไปตามเส้นทางที่เอมเบอร์ชี้แนะ ทางนี้ เอมเบอร์มึงมาที่จุด checkpoint นี่ เป็น ผู้หญิงที่นะ จุด teleport ฮะอะไรนะ โอเคมาดูต่อกันเลยดีกว่าเนาะโอเคจุด teleport กำจัดเหล่าฮิสชาที่ ล่อนเล่ที่ล่อนเล่อยู่ What ยุ่งยุ่ง เดี๋ยวกดเปรียบนึงกดตัวนี้ นี่มาวันนี้มาวันนี้มาวันนี้มา วันนี้มา โอ้โอเค โปรแกรมของผมไม่คุ้นชินกับเกมนี้นะผมนะทำให้กระตุก นะผม ก็ไม่แปลกเนาะ โอเคมาดูกันต่อเลย จัดการฐานของในบริเวณนี้ อยู่ดีไปดิ โอเค เบิ่มเป็นสายธนูซึ่ง อู้ เราควรเล่นเป็นตัวสายเอมเบอร์เว้ย ตุกมากเลยอ่ะ แตก จะไม่ยุ่งชิว Come on อุ้ย มาหาเรื่องคำนี้มา จัดการไป จัดการไป ต้องเป็นสายเอมเบอร์เท่านั้นอะ What อ๋อเข้าสู่เรื่องนี้ เรื่องกล้วยๆอะเอมเบอร์บอก แต่ว่าคิดไม่ถึงเลยนะที่เธอไม่โอเคผมจะไม่อ่านแล้วนะเพราะเกลียด ที่เธอไม่ใช่นักเดินทางทั่วไปมีความสามารถในการต่อสู้ นะขอบคุณที่ช่วยนะรู้สึกยังไงบ้างล่ะ มิโนะ น้องมิโนะน่ารัก น่ารัก <laughs> เอาไปหนึ่ง จะว่าไปทำไมพวก เฮชเชล ผมก็เรียกคนป่าแล้วกันเนาะ คนป่าถึงมาโผล่แถวนี้กัน สิ่งมีชีวิตพวกนี้ปกติไม่น่าจะ ลังแถวเมืองแบบนั้นแบบนี้นี่ ใช่จีพวกมันคงป้วนเปี้ยนอยู่แถวป่าเรื่องนู่นสินะแต่ว่า สตอมเทอร์โล ขอข้ามแล้วกันเนาะ คืออ่านไปอ่านมาผมก็รู้สึกเบื่อ เอ้า โอ้โหเปลี่ยน เป็นเอมเบอร์เฉยเลยเพราะผม ก็เล่นเป็นตัวเอมเบอร์ดีกว่าใช่ไอ โอเค ไปเดินไปหามอนสเตสปอนอะไรสักอย่างนั่นแหละนะทุกคน มันมีกล่องใช่ปะมันมีกล่อง นะ อุ้ยเอคิวไม่รู้ดีหรือเปล่า เราไปหาไอ้มัน เดินทางต่อไปยัง มอนเมืองเอ จุด teleport นะผมนะปลดล็อกจุด teleport แล้วเรียบร้อย อ่ะต่อไปเราก็ไปเมืองเอต่อนะผมนะแค่ปลดล็อกจุด teleport จริงๆก็เดินทางต่อไป เมืองเอกันเลยแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยคงฟังหลุด ผมแล้วก่อนตรงนั้นทำอะไรกันอะหอมจัง หิวเหรอ มิโนหิว เออโอ้ยไปสิ ก็เมืองมอนเตสเอ้ย ผมเรียกว่าอะไรนะเมืองเอใช่ปะ เมืองเอโอ้ตั้งชื่อเองมาก เป็นคนป่าเป็นเมืองเอเมืองเอแล้วก็มีโนะ สวอม หนึ่ง เมืองเอ มอนสเตนะผมนำผมไม่รู้ผมอ่านถูกปะ แป๊บนึงนะหูฟังผมหลุด หน้าจอดำแต่เสียงมา หน้าจอดำแต่เสียงมาผมนี่งงเลยเนี่ย ภาพมาเสียงไม่มาคุณคิดดูดิทุกคน ภาพมาเสียงไม่มา ก็น่าจะตัดอยู่นะฉันแนะนำอย่างเป็นทางการเมืองกวีแห่งชื่อเมืองกวีเหรอ และทุ่งดอกแดนไลดอน เมืองหลวงแห่งอิสรภาพจุดๆและนักเดินทางภายใต้ของ คู่กองแห่ง ฟาโวนิสทุกท่านยินดีต้อนรับสู่มอนเตสนั่นแหละ ในสุดก็มาไม่ต้องนอนในป่าในโอ้โห มินะ มึงพาเองพาเราไปเอง แต่ว่าเหล่าผู้คนในเมืองนี้ทำไมดูไม่มีชีวิตชีวาเลย ไม่มีชีวิตชีวา นั่นเป็นเพราะว่าทุกคนในตอนนี้มัวกำลังเรื่องของ Storm Terror แล้วนะ แต่หากมีจีนแล้วก็ทุกอย่างจะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอน จีนคืออะไรเหรอ รักษาการผู้บัญชาการของกองทัพแห่ง ฟาโวนิส จีนผู้ปกครองเมืองมอนสเตส พวกเราเมื่ออยู่กับจีน แล้วถึงแม้จะเป็น Storm Terror ที่โหดร้ายน่ากลัวก็ไม่มีปัญหาแน่นอน ผมเป็นคงคำตอบก็คือนะผมนะคงจะเป็น คนใหญ่คนโตของที่นี่แหละนะ หวังว่าจะรู้จักเรื่องเทพแห่งลมบ้างนะ ตอนนี้กันนะเพราะตอนนี้เรายังคุยเรื่องนี้เนี่ย เจ๊สี่ก่อนที่เราจะขึ้นสู่บัญชา ก็โอ้แป๊บนึง อะไรเนาะ ศูนย์บัญชาการกองอัศวินฉันอยากจะมอบของขวัญให้แก่ God of the Chaos ผมจริงๆผมจะลบคำว่า off ออกแต่ออก จะเป็นการขอบคุณที่ช่วยเหลืออ่ะเอ๊ะแล้วของฉันล่ะ <laughs> โนมิโนอยากลูกฉันนะอยากได้บ้างอ่ะ น้องมิโงนอนแล้วนอนเฉยน้องมิโนงอน โอ้ยหลุดว่ะหูฟังหลุด เพราะว่าไพมอนน้อยไม่น่าจะ ใช้สิ่งนี้ได้นะมั้งนะ ก็คือมิโนะผมนะมันไม่สามารถใส่ได้ แต่เย็นนี้ฉันจะเชิญชวนไปกินเนื้ออบแครอทราดซอสน้ำผึ้ง stick ชื่อภาษาอังกฤษผมนะ sticky honey โอ้ sticky honey โอ้ รส ของขึ้นชื่อของมอนสเตสด้วยนะ เนื้ออบแครอทราดซอสน้ำผึ้งโอ้มิโนะชอบกินน้องมิโนะ มากับฉันก่อนเถอะพวกเราจะพาไปส่วนที่สูงที่สุดของเมืองกัน อ่ะ ไปเราไปโอ้โห เปิด แตะเพื่อเปิดเมนู quest แตะสิ ผมแตะเกิดผมแตะไปหนึ่งทีมันไม่ยอมมาโอเค หยุดการกำทาง งำทางไปเถอะ ก็ตรงนี้นึงนะขอไปนะทุกคน น้องมิโนะมีการงอนด้วยแล้วของฉันล่ะได้แค่พระเอก ใช่แล้วไงล่ะมิโนะ แกนะไม่ได้ของดีหรอก แป๊บนึงนะ โอ้ยดิงดิงดิง มันมีทางขึ้นบ้าง เนี่ยมันมีทาง ผมพูดเลยว่ามันมีทางขึ้นไหมมันมี ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เมืองมอนสเตส ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะถ้าอ่านผิดขออภัยนะทุกคน ผมเป็นคนที่อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เดินไปตามเส้นทางที่แอมเบอร์ชี้นำ ไม่เราเล่นเป็นตัวแอมเบอร์อยู่อะ เอาละไปกันโอ้โหมีการปีนขึ้นมาด้วยเว้ยเฮ้ย แอมเบอร์สุดยอดจริงๆเลย ไปต่อแล้วกันนะผมบอกว่าจุดที่สูงที่สุดนะจุดที่สูงที่สุดของยอดเดี๋ยวต้องรีบไปละนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเดี๋ยวคนดูจะเบื่อกันก่อนนะเดี๋ยวต้องรีบขึ้นไป นะเอา stamina น้อยไปหน่อย <laughs> เฮ้ยรีบไปเร็วๆเดี๋ยวคนดูเบื่อ ไปเร็วพวกปีศาจ ไปสิไปสิ เอ๊ะวันนี้จะนายแค่เว้ยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เห็นปะ อ๋อทางนี้ ลง มิโนะไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่มิโนะเอมเบอร์ ลงชื่อนี่ ไปเร็ว โอ้กินเวลาไปเท่าไหร่วะเนี่ย อันดับของขวัญนั้นก็คือ เครื่องร่อนเวหา แต่มันดีเฮ้ยเครื่องร่อนเวหา พวกอัศวินลาดตระเวนใช้มันเพื่อบินบนท้องฟ้าผู้คนของมอนสเตสก็ชอบใช้มันเหมือนกัน ฉันพาเธอมานี่เพราะเหตุนี้เพื่อที่จะให้เธอเห็นข้อดีของมันได้เลยโดยทันที ดูเธอตื่นเต้นกับการแนะนำสิ่งนี้จังเลยนะ เพราะว่าลมคือจิตวิญญาณของมอนสเตสไงล่ะ โอเครีบมาลองเครื่องร่อนเวหานี่สิ ถึงแม้จะว่าใช้งานบ่อย <laughs> ใช้งานง่ายแต่เธอฟังคำแนะนำจากฉันให้ดีนะ มันจะร่อนเวหาตลอดไปใช่ไหมมันคงจะไม่พาข้าตกลงไปในขุมนรกอเวจีสินะ ดันไปด้านบนเพื่อเครื่อง เคลื่อนไปข้างหน้า เมื่ออยู่บนอากาศให้แตะปุ่มเพื่อร่อน เฮ้ย ถึงวะ มันไม่ถึง โธ่ อึ๊บ ลองไปลองไปตึ๊ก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 เอ็มเบอร์แม่งรออยู่เลยอ่ะอุ้ย เกือบจูบกันแล้ว จูบมั่ว <laughs> โทษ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  อะล่ะ ผมเมืองแห่งลมจริงๆลูก แต่มันลมแรงไปหน่อยไหม ท้องฟ้ามัน ฟุ้ง เทพแห่งเวหามั้งไม่รู้ แต่ผมนึกถึงไอ้เนี่ยอะไรอ่ะHow to Train Your Dragon น่ะมังกร part 2มั้ง มังกรของแม่พระเอกอ่ะ แต่นี่แม่มังกรของแม่พระเอกมันมี4ปีกอันนี้มันมี6ปีก โอ้นึกถึงตอนนั้นเลย อย่าบอกนั้นต่อสู้กูต่อสู้ไม่ได้หรอก กำลัง โอ้ไม่ใช่แป๊บนึง คือถูกแล้วว่าในเกมเนี้ยมันข้ามไม่ได้ แต่เรื่องเขาก็จะดีนะแต่เล่นจริงไม่โคตรแหลกเลย เงี้ย ไม่ต้องกลัวฉันมีเครื่องร่อนเวหาแล้วมิโนะล่ะมิโนะไม่ช่วยเลยเนาะ โอ้ยมีครั้งนิดนึง ยุ่งชิวชิว ไพมอนเพื่อนที่ดีที่สุด ไม่เนาะน้องเขาชื่อมิโนะไม่คือแล้วจะเรียกว่าจะเรียกอะไรก็ได้ไพมอนหรือมิโนะก็ได้ผมไม่ว่า <laughs> อ่ะผมไม่สู้มังกรเด้อ ภัยพิบัติ เสียงลึกลับ พายุเฮอริเคนของมอนสเตส Storm Terror เสียงนี้คือ ไปไปชิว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  ชิวบูชิวไปไกล Storm Terror สักอย่าง แป๊บหนึ่งนะ ยิงปืนก้นปัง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  ยิงไปยิงไปยิงไปดึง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  ใส่ sound effect เองขี้เกียจใส่ ไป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 ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมันสิเว้ย โดนโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วย ยิงมันดึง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 หูฟังหลุด อันหนึ่งอันหนึ่งแป๊บนึงไอ้มังกร รอด้วยยิงมัน ยิงมันไปซะพวกเด็กเป็นยิงมันไป ยิงมันยิงมันยิงมันเอา วันนี้นะพวกเด็กเป็นไปแล้วไปแล้ว นั่นนี่ เวลาเมื่อหวงนึกถึงดวงดาวบนท้องฟ้าเวลาก็ช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเงี้ย อะไรวะ อะไรวะ วันนี้ก็แค่รอโหลดนะผมนะ ตึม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  โอ้ยมี วันหนึ่ง หูฟังจะหลุดโอ้ยหูฟังหลุดทั้งสองอันเลยเว้ย โอเคกลับแล้วทุกคนเมื่อกี้หูฟังหลุด เฮ้ยนั่นนี่ใครนะ นั่นนี่อู้มันหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อจริงด้วยใช่กูกับเจ้า ผมก็ถือว่าเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ นี่คือแขกของเราหรือว่าพายุลูกใหม่ นั่นนี่ Storm Terror ใช่เหรอ มาโจมตีมอนสเตอร์ถึงนี่เลยเหรอ คีย่า คีย่า เคเคยี่จะมาจะ จุดเจอแล้วกันเนาะ พวกเธอเอามาพอดีเลยพวกเราต้องรีบแล้ว นครเอมเบอร์ ตอนนี้ยังมีคนที่ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยใช่ไหมล่ะ เคย่า โอเคนี่คือเคย่าเป็นหัวหน้ากองทหารม้าของเรา สองท่านนี้คือนักเดินทางผู้มาจากดินแดนไกล God of the Chaos และไพมอนไม่น้องคอซิมิโนแต่ไพมอนนะ รู้แค่ว่าจากเดือนไกลเองเหรอ นี่มันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้พูดผิด จะบอกนะว่าที่แท้ก็เป็นอย่างนี้ยินดีต้อนรับสู่มอนสเตสแต่น่าเสียดายดันมาเจอเวลาแบบนี้ จะเข้าใจความเจ็บปวดของการถูกพรากคนในครอบครัวไปดี คุณนักเดินทาง เคย่านะผม นอกจากนั้นถึงจะไม่รู้ว่านายจะมาเทพแห่งลมไปทำไม แต่ทุกคนก็มีความลับกันทั้งนั้นแหละนะใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่าโอ้คำดีด้วยฮ่าฮ่าฉันไม่เซาซีหรอกนะ สรุปแล้วก่อนอื่นฉันต้องขอพูดขอบคุณพวกนายในนามของกองอัศวินด้วยนะ ก็จะให้ดูเฉยๆก็คงไม่ได้หรอก ไม่เป็นไรหรอกแล้วรางวัล <laughs> อยากจะรางวัลใช่ใช่ใช่ เอาเป็นเนื้ออบแครอทราดซอสน้ำผึ้งแสนอร่อยของมอนสเตอร์ได้ไหม เมื่อกี้ที่นายสู้กับเจ้าอสูรมังกรนั้นเหล่าผู้คนที่ปกป้องไว้ล้วนเห็นด้วยตาของตัวเอง ตัวของรักษาของผู้บัญชาการเอ็มก็ไม่สนใจในตัวเองเธอทั้งสองคนและหวังว่าจะมาเป็นที่ศูนย์บัญชาการการกองทัพอัศวินด้วยกัน โอ้มีแกเมื่อกี้ หูฟังผมหลุดบ่อยมาก skin ตัวละครอ่ะฮะเอาล่ะถือว่ากินเวลาไปมากพอแล้ว ก็ ถือว่ากินเวลาไปมากแล้วผมนะเอาปิดคลิปเลยเป็นเอาล่ะถือว่ากินเวลาไปมากพอแล้วนะผมนะแต่จะเอาไปหนึ่ง มีปัญหากันไหมนะผม โอเคนะผมนะโอเคก็ วันนี้เนี่ยก็ถือว่ากินเวลาไปมากพอแล้วนะผมนะสนุกเต็มอิ่มกันไหมถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยละกันเนาะถ้าว่ามากดไลค์กันด้วยละกันนะให้ถึง10ไลค์นะผมนะถ้าถึง10ไลค์เนี่ยผมจะมาต่อ part 3กันเลย สวัสดี Genshin Impact และผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ